เดินทางมาที่จีนกันบ้างนะครับ เราจะทำเกี๊ยวครับ เกี๊ยวตัวนี้มีไส้เป็นกุ้งและก็หมูสับนะครับ ซึ่งตัวแป้งเนี่ยจะทำเองด้วย ไม่ยากครับ ส่วนประกอบเนี่ยมีแค่แป้งสาลีน้ำและก็น้ำมันเท่านั้นเอง เกี๊ยวตัวนี้มีชื่อว่าเกี๊ยวเซี่ยงไฮ้ครับ เราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ ใส่ลงไป ในเครื่องตีเลย เราจะมีน้ำสองส่วนนะครับ น้ำตัวหนึ่งเป็นน้ำร้อน น้ำตัวหนึ่งเป็นน้ำธรรมดานะฮะ การทำงานของน้ำร้อนกับน้ำเย็นเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราใส่น้ำร้อนใช่ไหมครับ แป้งเขาก็จะทำงานเหมือนว่าจะสุก สุกกว่าการใส่น้ำเย็นนะครับ ผมมีน้ำร้อนส่วนแรกนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร นะครับ ใส่ลงไปเล็กน้อยก่อนครับ คนให้พอกระจายทั่วๆกันนะครับ อีกส่วนประกอบหนึ่งของน้ำนะครับ เป็นน้ำอุณหภูมิห้องเนี่ยแหละครับ เราใส่น้ำมันลงไปด้วยครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่ตามลงไปครับ แล้วเราก็นวดให้เนียนดีนะครับ เป็นเวลา ห้า นาทีครับ ตัวแป้งก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวคลุมไว้ด้วยพลาสติกแล้วพักไว้ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีครับ ในระหว่างนี้เรามาเตรียมตัวไส้กันดีกว่าครับ เสร็จแล้วก็ผสมให้เข้ากันนะครับเอาละละเรียบร้อย ตัวแป้งของพลก็เรียบร้อยดีแล้วเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคลึงแล้วก็ พับตัวเกี๊ยวของเรากันดีกว่าครับ คลุมผ้าไว้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะแห้ง แต่ละก้อนที่เราได้มาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาคลึงให้เป็นแผ่นกลมๆครับผม เราคลึงแป้งให้บางๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ไส้ลงไปครับ จับจีบให้สวยงามนะครับ พับเป็นเหมือนอารมณ์ประมาณถุงผ้าแบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ หนึ่งชิ้นนะฮะ แล้วเราก็ใช้ผ้าคลุมไว้ครับ เดี๋ยวเราจะเอาลงในลังถึงเพื่อลงไปนึ่งนะครับ ใช้ผักกาดรองได้นะครับ ถ้าเราไม่มีเราก็ทาน้ำมันบนลังถึงได้นะครับ ตอนนี้ลังถึงของผลร้อนแล้วนะครับ ฉีดน้ำเล็กน้อยนะครับปิดฝาครับ แล้วก็ยกเกี๊ยวเซี่ยงไฮ้ของเราไปนึ่งนะครับด้วยไฟแรงเป็นเวลาแปดนาทีครับคุณผู้ชมลองดูสิครับหม้อที่พลใช้นึ่งเจ้าเกี๊ยวเซี่ยงไฮ้เนี่ยนะครับหลายๆคนก็จะนึกว่าเอ๊ะด้านล่างนี่เขาเป็นกระทะหรือเปล่าใช่ครับด้านล่างเป็นกระทะด้วยนะฮะจะเป็นลักษณะคล้ายๆวอกนะครับเราก็สามารถใช้ผัดอาหงอาหารอะไรได้มากมายครับแต่เมื่อถึงเวลาที่เราจะต้องการนึ่งอาหารเขาก็สามารถเป็นลังถึงได้เช่นเดียวกันนะครับเรียกว่าฟังก์ชันของเขาเนี่ย two in one นะฮะ ตอนนี้แปดนาทีแล้วเรามาดูกันดีกว่าครับ สำหรับถ้าเกิดคุณผู้ชมต้องการทำไว้ก่อนเนี่ยครับทำไว้ได้ไหมทำได้นะครับพอเวลาที่เราทำพักให้เย็นลงเนี่ยนะครับก็ แป้งอาจจะแข็งขึ้นนิดหนึ่งนะครับดังนั้นเวลาที่เรารับประทานเนี่ยเราก็ต้องมาอุ่นใหม่อีกทีหนึ่งครับ ตกแต่งด้วยผักชีเล็กน้อยนะครับเรียบร้อยแล้วครับ อีกหนึ่งการเดินทางนะครับสัญชาติจีนกับเมนูที่มีชื่อว่าเกี๊ยวเซี่ยงไฮ้ครับ ถ้าแฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงหรือเมนูจากรายการของเราแม้แต่เมนูเดียวนะครับง่ายมากเลยครับแค่กดปุ่มข้างๆพลตรงนี้ครับ subscribe เลยครับ